สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พบกับไมซีอีกแล้วนะคะไมซีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเมื่อนี้ไมซีจะพาดู ข้างโรงงานเนาะค่ะเนาะนานแล้วไม่ให้ดูไอวิวข้างโรงงานค่ะ พี่น้องจะไม่ได้ดูวิวข้างโรงงานกันนานแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไมซีกลับกล่องให้เบิงเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ย ใบไม้คือบังเห็นเนาะบันนี้ ดูน้ำค่ะพี่น้องค่ะ อ่าที่พาดูเพราะว่าอะไร เพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูน้ำค่ะพี่น้องค่ะ น้ำน้อยมากเนาะค่ะเนาะ นี่ตอนนี้ ต้นไม้ยังเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะอีกอ่าประมาณเดือนสองเดือน เดี๋ยวก็จะใบเหลืองเต็มเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ น้ำคือน้อยมากนะคะ อ่า พวกชาวตกเบ็ดเนาะตกปลาแซลมอนค่ะ พี่น้องจ๋าเขาไม่ชอบแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู อีกหน่อยเนาะตรงนี้โรงงานที่ไมซีทำจากพี่น้องจ๋าข้างโรงงานคือบรรยากาศดีมากเนาะค่ะเนาะแล้วไมซีก็ หางทำงานแล้วก็ชมวิวไปด้วยค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าน้ำ น้ำคือน้อยมากเลยเนาะค่ะเนาะ ดูตรงนี้ ช่องที่เขาทำให้คนเข้าไปตกปลาค่ะ พี่น้องจ๋าเขาก็จะไปยืนตกปลาแซลมอนตรงนี้เนาะค่ะเนาะยืนตกปลาแซลมอนตรงนี้แล้วทีนี้ น้ำมันน้อยค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วเขาตกปลาแซลมอนไม่ได้ค่ะ มันไม่มีเนาะค่ะเนาะปลาไม่ขึ้นมาค่ะ พี่น้องจ๋า อาจจะมีปลา อ่า ตัวเล็กตัวน้อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแซลมอนนี่ยังไม่มานะคะ ถ้าน้ำน้อยแบบนี้ แซลมอนเขาจะขึ้นมา เฉพาะตอนที่น้ำเยอะๆค่ะ พี่น้องจ๋า เนาะ ดู ใสมากเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำคือน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วทีนี้ วันนี้ก็วันที่อ่าเท่าไหร่ล่ะ อุ้ยดูนก วันนี้วันที่สามสิบแล้วเนาะค่ะเนาะ ดูนกตัวนั้นไม่สิเห็นหลายวันแล้วนะนะ เห็นไหม ไหนล่ะ ดูมันอยู่ในป่า ไหนล่ะนั่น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 พี่น้องจ้านั่นนั่นไม่สีซูมให้ดู นี่จ้ะ วันนี้วันที่สามสิบแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ดูนกดูนก ตัวใหญ่มากเลยนกอีหยังเนาะนี่ นกอะไรไม่รู้เนาะ แล้วทีนี้ อ่าวัน วันที่วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบกันยาเนาะเขาก็จะหมดอาอายุของการตกปลาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าปลาแซลมอนเขาจะตกได้ถึงวันที่ยี่สิบกันยาเนาะค่ะเนาะ วันที่ยี่สิบยี่สิบกันยาก็ไม่สามารถตกได้แล้วคือ ถ้า น้ำไม่มาน้ำไม่เยอะเขาก็ ไม่ได้ปลากันค่ะปีนี้นั่น ดูน้ำแห้งเนาะค่ะเนาะน้ำไม่เยอะน้ำต้องเยอะมากแล้วทีนี้ปลาแซลมอนนะจากทะเลถึงจะขึ้นมาจากพี่น้องจ๋าแล้วคนตกได้เยอะมากนะตรงนี้นะทุกปีเลยพี่น้อง คนตกได้เยอะมากนะคะ ดูบรรยากาศค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวใหม่สีพาเดินไปดูตรงเขาอ่าสร้างซ่อมสะพานเนาะค่ะเนาะเขาปิดเขาปิดถนนตรงสะพานค่ะพี่น้องจ๋าเขาไม่ให้คนอ่า ไม่ให้คนเดินไม่ให้รถวิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขากำลังซ่อมปรับปรุงสะพานค่ะพี่น้องจ๋า ดูสวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะสวยจริงๆเนาะค่ะเนาะ แล้วใหม่สีน่ะนั่งยืนชมวิวทั้งวันค่ะพี่น้องจ๋า ดู เนาะถ้าเขาไอ้นั่นนะเขาก็จะหยุดพวกที่ชอบตกปลานะคะพี่น้องจ๋าเขาก็จะหยุดเนาะถ้าน้ำเยอะๆนะเขาจะเขาก็จะหยุดพักร้อนมาตกปลากันทั้งวันเลยค่ะพี่น้องคะ แต่นี่ไม่มีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้ำไม่เยอะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเขาปิดถนนนะ สงสัยจะพักเที่ยงกัน ปิดถนนสร้างสะพานจ้ะพี่น้องจ๋า พวกใหม่สีก็พักเที่ยงเนาะเขาก็คงจะพักเที่ยงกันแหละ นี่ค่ะเขาปรับปรุง นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเขาให้ทำป้ายเนาะค่ะเนาะ ทำป้ายให้ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่หน้าโรงงาน ใหม่สีก็ไปฝั่งโน้นค่ะพี่น้องจ๋า แล้วทุกคน ก็ขับรถไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ขับรถไปอีกฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะอ้อมโรงงานค่ะพี่น้องจ๋าแต่ไม่ไกลหรอก ขับไปทางโรงเรียนของลูกที่ลูกใหม่สีเรียนเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะพี่น้องจ๋าก็ขับไปฝั่งนี้ไปอ้อมไป ดูบรรยากาศข้างโรงงานของใหม่ศรีค่ะ พี่น้องจ๋าฝั่งนี้ก็เป็นป่าเนาะขึ้นไปอีกหน่อยก็จะเป็นโรงเรียนอ่าโรงเรียนอนุบาลเนาะค่ะเนาะเป็น nursery nursery แหละที่รับเลี้ยงเด็กที่ไอ้นั่นเด็กอนุบาลนะคะเนาะนี่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนรู้แต่ว่าขึ้นไปตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะใหม่ศรีไม่เคยขึ้นไป เพราะว่าลูกใหม่ศรีอ่ะอยู่โรงเรียนใกล้ๆบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะบรรยากาศร่มรื่นมากเนาะค่ะเนาะแต่อีกหน่อยก็จะเป็นสีเหลืองสีแดงหมดค่ะตรงนี้น่ะ เพราะว่าอ่าอีกหน่อยใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้องจ๋ารถใหม่สีก็จอดอยู่ตรงโน้น โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะใหม่ศรีก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ พี่น้องจ๋าใหม่ศรีพาดูตรงที่อ่าตรงน้ำที่เขาตกปลาแซลมอนกันเนาะค่ะเนาะน้ำไม่เยอะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วอีกหน่อยก็จะหมดอายุหมดเขตที่จะตกปลาแล้วเนาะค่ะเนาะอีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันค่ะพี่น้องค่ะโอเคคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอารถก็มาพอดี